สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ
การฟื้นฟูศิลปการ เกิดในช่วงระหว่างคริสต์ศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก คือปลายสมัยกลางต้นสมัยใหม่ ถือเป็นจุดเชื่อมต่อของประวัติศาสตร์สองยุค การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเริ่มขึ้นที่นครรัฐต่างๆ บนคาบสมุทรอิตาลี ซึ่งมีความมั่นคงและร่ำรวยจากการค้าขาย ต่อมาจึงแพร่หลายสู่บริเวณอื่นๆ ในยุโรป คำว่าเกิดใหม่หมายถึง การนำเอาศิลปการของกรีกและโรมันมาศึกษาใหม่ ทำให้ศิลปวิทยาการกรีกและโรมันเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง เป็นสมัยที่ชาวยุโรปเกิดการกระตือรือร้นสนใจอารยธรรมกรีกโรมัน จึงถือว่าเป็นยุคเจริญรุ่งเรืองที่ชาวยุโรปมีสิทธิและเสรีภาพ ช่วงเวลานี้จึงถือว่าเป็นกระบวนการขั้นสุดท้ายที่จะปลดปล่อยยุโรปจากสังคมในยุคกลางที่เคยถูกกำจัดโดยกฎเกณฑ์และข้อบังคับของคริสต์ศาสนา
สาเหตุและความเป็นมาของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการมีดังนี้ หนึ่ง การขยายตัวทางการค้าทำให้พ่อค้าชาวยุโรปและบรรดาเจ้าผู้ครองนครในนครรัฐอิตาลีมีความมั่งคั่งขึ้น เช่น เมืองฟลอเรนซ์ เมืองมิลาน หันมาสนใจศิลปะและวิทยาการความเจริญในด้านต่างๆประกอบกับที่ตั้งของนครรัฐในอิตาลี ศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันตะวันตก มาก่อนทำให้นักปราชญ์และศิลปินต่างๆในอิตาลีจึงให้ความสนใจศิลปะและวิทยาการของโรมัน สอง ความเจริญทางเศรษฐกิจและการเกิดรัฐชาติในปลายยุคกลางทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งด้านองค์กรทางการเมือง องค์กรทางเศรษฐกิจ ซึ่งต้องใช้ความรู้ความสามารถมาบริหารจัดการ แต่การศึกษาแบบเดิมเน้นปรัชญาทางศาสนาและสังคมในระบบฟิวดัล จึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้ ดังนั้นนักปราชญ์สาขาต่างๆจึงหันมาศึกษาอารยธรรมกรีกและโรมัน สาม ทัศนคติของชาวยุโรปในช่วงปลายสมัยกลางต่อการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากการที่เคร่งครัดต่อคำสั่งสอนทางคริสตศาสนา มุ่งแสวงหาความสุขในโลกหน้า ใฝ่ใจที่จะหาทางพ้นจากบาป และปฏิบัติทุกอย่างเพื่อเสริมสร้างกุศลให้แก่ตนเอง ได้เปลี่ยนมาเป็นการมองโลกในแง่ดีและเบื่อหน่ายกับระเบียบสังคมที่เข้มงวด สี่ การล่มสลายของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออก เพราะถูกพวกมุสลิมเติร์กยึดในคริสตศักราช หนึ่ง พันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทำให้วิทยาการแขนงต่าง ๆ ที่จักรวรรดิไบเซนไทน์สืบทอดไว้ หลั่งไหลคืนสู่ยุโรปตะวันตก
ความเจริญในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นการศึกษาอารยธรรมกรีกโรมัน ทั้งด้านวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม และวิทยาการด้านต่างๆ โดยให้ความสำคัญของมนุษย์กับการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบัน ที่เรียกว่า มนุษยนิยม โดยผู้ที่มีความคิดความเชื่อเช่นนี้เรียกตนเองว่านักมนุษยนิยม ซึ่งได้พยายามปลดเปลื้องตนเองจากการครอบงำของคริสตจักรและระบบฟิวดัล ลักษณะที่ให้ความสำคัญของความเจริญในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการคือ ถึงแม้จะเป็นความสนใจศึกษาความรู้จากอารยธรรมกรีกโรมัน แต่ไม่ใช่การลอกเลียนแบบ จุดมุ่งหมายสำคัญคือ การศึกษาความรู้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา ผลงานสำคัญได้แก่ หนึ่ง วรรณคดีประเภทคลาสสิก นักมนุษยนิยมที่กระตุ้นจินตนาการของชาวยุโรปให้มาสนใจในงานวรรณคดีและปรัชญา ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งมนุษยนิยมคือ ฟรานซิสโก เพตราร์ค ชาวอิตาลี ผู้ซึ่งชี้ความงดงามของภาษาละตินและการใช้ภาษาละตินให้ถูกต้อง ผู้ที่สนใจและนิยมงานเขียนวรรณคดีประเภทคลาสสิก จะค้นคว้าศึกษางานของปราชญ์สมัยโรมันตามห้องสมุดของวัดและโบสถ์วิหารในยุโรป แล้วนำมาคัดลอกรวมทั้งนำวรรณคดีและแนวคิดของปรัชญากรีกมาแปลเป็นภาษาละตินเผยแพร่ทั่วไป
ศิลปกรรม ในยุคกลางศิลปกรรมเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคริสตศาสนาโดยเฉพาะ ทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดจินตนาการอย่างเสรีได้ ผลงานส่วนใหญ่จึงขาดชีวิตชีวา แต่ศิลปกรรมในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยานิยม งานศิลปะของกรีกโรมันที่เป็นธรรมชาติ จึงให้ความสนใจความสวยงามในสรีระของมนุษย์ มิติของภาพ สี และแสงในงานประติมากรรมและจิตรกรรมให้สมจริง สมดุล และกลมกลืนสอดคล้องมากขึ้น สาม ด้านวิทยาการความเจริญอื่น ได้แก่ ด้านดาราศาสตร์ เป็นสาขาวิชาที่ชาวยุโรปสนใจกันมากในช่วงเวลานี้ นักดาราศาสตร์ที่สำคัญคือ คอเปอร์นิคัส ได้เสนอทฤษฎีที่ขัดแย้งกับคำสอนของคริสตศาสนา โดยระบุว่าโลกไม่ได้แบนและไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นบริวารที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ด้านการพิมพ์ ในช่วงสมัยนี้ได้มีการคิดค้นการพิมพ์ที่ใช้วิธีการเรียงตัวอักษรได้สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยโยฮันน์ กูเตนเบิร์ก ชาวเมืองไมนซ์ ในเยอรมนี ทำให้ราคาหนังสือถูกลงและเผยแพร่ได้อย่างกว้างขวาง
ผลของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ศิลปกรรมและวิทยาการต่างๆ ได้เจริญก้าวหน้ามากขึ้น ส่งผลให้คนในยุโรปมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ความสนใจในโลกปัจจุบัน ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ชาวยุโรปยังคงนับถือศรัทธาในพระเจ้า แต่จากการได้รับอิทธิพลจากแนวคิดแบบมนุษยนิยม ทำให้ชาวยุโรปมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน สอง ความต้องการแสวงหาความรู้ การที่มนุษย์ต้องการหาความรู้และความสะดวกสบายให้แก่ชีวิต ทำให้ต้องมีการคิดสร้างสรรค์ผลงานและวิทยาการต่างๆ ดังนั้นมนุษย์ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ จึงมีการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา การคิดค้น การทดลอง การวิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุผล เป็นผลให้วิทยาการด้านต่างๆ พัฒนามากขึ้น